นางงามมิสแกรนด์ ไฮดี้อแมนดาเจนเซ่นหมดสัญญากับมิสแกรนด์พร้อมกลับมาเฉิดฉาย ไฮดี้อแมนดาเจนเซ่นรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง เปิดเผยว่าเธอได้หมดสัญญากับเวทีมิสแกรนด์แล้วหลังจากที่ได้รับตำแหน่งน้อยครั้งที่เธอจะได้รับงานเหมือนคนอื่นๆจนหลายคนมองว่าเธอถูกโดงงาน ไฮดี้เปิดเผยว่าตอนนี้หมดสัญญากับมิสแกรนด์แล้วยอมรับว่าน้อยใจบ้างที่ไม่ค่อยมีงานเหมือนคนอื่นแต่ตัวเองก็มาไกลมากแล้วและทางบอสณวัฒน์ก็ช่วยผลักดันเท่าที่จะทำได้ ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเห็นไฮดี้องค์การเธอบอกว่าหนูก็อยากออกทุกงานแต่ก็เข้าใจว่าต้องรอโอกาสต่างๆและรู้ว่าเราเป็นรองวันนี้เป็นอิสระแล้วดีใจที่ได้ร่วมงานในที่สุด เมื่อถูกถามว่ามีข่าวว่าโดนดองจากต้นสังกัดไฮดี้ตอบว่าอาจจะเพราะปีหนูมีคนดังมากๆอย่างพี่อิงฟ้าชาลอตและไฮดี้เองก็มีงานมาเรื่อยๆแต่อาจจะน้อยลงตามสเต็ปหนูรู้สึกว่าพี่ๆน่ารักกับเราก็ดีใจที่หมดสัญญาด้วยดี ไฮดี้ยังยอมรับว่ามีน้อยใจบ้างที่เป็นรองหนึ่งแต่งานน้อยแต่ก็เข้าใจทุกอย่างและบอสณวัฒน์เองก็ผลักดันเท่าที่ทำได้พี่ณวัฒน์ก็อวยพรให้หนูเติบโตและก้าวหน้าต่อไป เมื่อถามว่าแอบน้อยใจไหมที่ไม่ค่อยมีงานไฮดี้บอกว่ามีบ้างแหละแต่ว่าเข้าใจทุกอย่างพี่ๆเขาให้โอกาสเยอะแล้วและไฮดี้เองก็มาไกลมากๆสำหรับแผนในอนาคตไฮดี้บอกว่าหนูอยากกลับมาเฉิดฉายขอโอกาสจากแม่ๆทุกคนและผู้จัดงานหนูพร้อมไปทุกงานชอบงาน acting มากๆเมื่อถูกถามว่ามีผู้จัดมาจีบไปเวทีใหญ่อีกเวทีไฮดี้ตอบว่าก็มีจีบเยอะอยู่ทุกครั้งที่ไลฟ์จะมีคนถามตลอดหนูก็อยากโบยบินอยากเป็นดาวถ้ามีโอกาสดีๆก็อาจจะไป ไฮดี้ยังบอกว่าเราก็รู้สึกว่าเวทีเป็นที่ของเราตอนนั้นที่ได้ยืนจับมือคาดหวังมากก็อยากจะให้ชื่อที่ถูกเรียกเป็นชื่อเรายังมีความหวังอยู่ว่าจะมีโอกาสได้เอื้อมถึง เกี่ยวกับการใช้นามสกุลใหม่ไฮดี้บอกว่ายังไม่ได้คิดเลยค่ะรอโอกาสดูว่าลิขิตจะอยู่ที่ไหน เมื่อถามว่าตอนที่หายไปได้ซุ่มซ้อมบ้างไหมไฮดี้ตอบว่ายังไม่ถึงขั้นเตรียมตัวเพราะยังไม่ final แต่เตรียมตัวเรื่องอื่นเช่นเรื่องหุ่นพยายามฝึกซ้อมให้ตัวเองมีหุ่นที่ดี ไฮดี้ยังบอกว่าเจอประสบการณ์ชีวิตมากขึ้นทั้งความรู้ความสามารถหนูไม่ได้วิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์เหมือนเมื่อก่อนแล้วหนูรู้สึกว่าสิ่งนี้จะทำให้หนูพัฒนาขึ้นได้ในครั้งต่อไป สำหรับโอกาสที่จะกลับไปประกวดไฮดี้ให้ความเห็นว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าถามใจหนูมัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นความฝันที่อยากประสบความสำเร็จแต่ตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอยากไปเฉิดฉายเป็นนักแสดงด้วย ไฮดี้ยังบอกว่าพร้อมมากค่ะมาเลยสำหรับวงการบันเทิงตอนนี้เธอรู้สึกว่าคนเห็นความสามารถเยอะและอยากไปต่อในเรื่องนี้ถ้ามีคนผลักดัน